ใครไลฟ์สดบนมือถือแล้วอ่านตัวหนังสือไม่ค่อยเห็นหรือตัวเล็ก หรือมันรันเร็วๆนะคะ วันนี้เจ้าแม่ไอทีมีเทคนิคในการเห็นคอมเมนต์แบบเต็มจอกันไปเลยทีเดียว ใครอยากรู้เคล็ดลับอันนี้ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและความรู้ดีๆแบบนี้มาค่ะ มาดูจ้ะ
นี่นะคะทุกคนสำหรับคนที่ไลฟ์สด อยู่ประจำอยู่แล้วนะ แต่วันนี้เป็นฟังก์ชันใหม่สำหรับใครที่ไลฟ์สดเนี่ยมันจะมีนิ้วให้ปัดไปทางซ้ายนะคะ และจะสามารถอ่านคอมเมนต์ได้ เยอะๆแบบนี้เลย โอ้โห เต็มหน้าจอไปหมดเลยนะคะ แล้วถ้าจะกลับมาลูปเดิมนะคะ นี่ ก็อ่านคอมเมนต์เหมือนเดิม แต่ถ้าอยากอ่านหน้าจอเต็มๆนะคะ เอานิ้วปัดจากซ้ายไปขวา เราจะเห็นคอมเมนต์เต็มหน้าจอแบบเยอะมาก โอ้โห เป็นฟังก์ชันใหม่อีกหนึ่งฟังก์ชันของ TikTok ในการไลฟ์สดนะคะ
เป็นยังไงคะ รู้แล้วใช่ไหมโอ้โห บางคนอาจจะบอกว่า โอ้โห คอมเมนต์มันเลื่อนเร็วนะ ดูไม่ทัน ใช้วิธีนี้เลยค่ะ ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง แล้วก็ตรงคอมเมนต์สามารถส่งของขวัญได้แล้วนะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยถ้าใครส่งให้ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้นะคะว่า ไม่ต้องมาใช้นิ้วเลื่อนแบบนี้บ่อยๆแล้วนะคะ เพราะว่าในไลฟ์สดมีวิธีการให้เราทำงานง่ายเสมอเลยจ้ะ